สบายดีพี่น้องครับ ภรรยาข่อยมาแล้วพี่น้องมาแล้วก็มาจัดของแซ่บสู่ข่อยกินเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> เจ๊ยังกินแม่
แกงเห็ดเผาะจ้ะ
อยู่ตั้งนอกแมงเมากวนเพิ่นได้เฮ็ดหยังกับบ่ได้แต่นี่ยังมุนเข้ามาได้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
หลายขนาดคอยไปกวดแมงเม่าไม่ได้กระสอบหนึ่ง
อืม ฟาดแม่กำลังหมุนขึ้นมาเด้นะ
แมงเม่าตายอยู่หลังบ้านนะแห้ง
เดี๋ยวค่อยเก็บขัวเลยนี่มันหมุนขึ้นมาเนี่ย
แห้งเลยได้ตัวมันหนักกรอบเลย
เออ
ไปที่กระสอบหนึ่ง
เจ้าเฮ็ดหยังกินบ่เนี่ย
แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะพี่น้อง เออเห็ดเผาะพอเห็นเขาก้อยกินไหม เห็นในคลิปเขาเจ้าเป็นตาแซ่บเนาะ
แต่สรรหาไปดอกเจ้าหากินบ่คือบ้านนะ เอ
<laughs> ว้าข้อยก็อยากได้ก้อยเห็ดเผาะ
อ คอยเคยกินอะไรก็กินแต่แบบนั้นเลย
อืม เอาขอเบิ่งในหม้อก่อนเด้อพี่น้อง โอ้แกงเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อเจ้าปรุงไปย่ายเนี่ย
อืมลองเลย
น้ำลายแตก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าบ่ได้เอาปลาหมึกแห้งมาใส่เนาะ
บ่
เอามาพี่น้องมา
อืม
เอาพี่น้องแซ่บๆมาเนี่ย
ซื้อเข่าเลยนะ
อืม
ข้าวเจ้าเลย อ๋อ บริหุ้งฮอตเข่าโคตรเนาะ
อืม
มันเล็กน้อยก็ซื้อข้าวทุงให้มันคลุกกับไก่ มามาพี่น้องสวัสดีค่ะ
นะครับ ไปกินก็เป็นก็เด็กใหม่แหละ
แกงเห็ดเผาะนั่น
อืม
อืม แบบ
ทำไงคุณพัดลม อืม กระดาษก่อน ทำได้ มันตอนไหนต้องมือกล้องทางมือเนี่ย
อากาศก็เอาเอา
แมน บ่เบิ่งกล้องไปนั่งกัน บ่เดิน
หมัก
พัก
พูดไปค่ะ
ลูกเจ้า เอารีบบ่ไว้หรอมั้ง ก่อนที่จะเอาไปเรียนแบบ นี่กินไปหน่อยบ่แม่
อืม
โอ้ ไป
เตรียมแล้วตักใส่ตักใส่ให้ปลาแดก รู้สึกเจ็บหนังหัว
อืม
รู้เขามีค่าให้ตายเห็ดมีฮอตเส้นผม โอ้โหโอ้โห
อืม ชิมสดๆไปหน่อย อืม ไม่แซ่บเนาะ สำหรับข่อยเขาก็ว่าแซ่บที่หมูแล้วเห็นเลย
เห็ดเผือกของแซ่บ
อืมเฮ็ดอันเฮ็ดคือตับเนี่ยอะไรมากเลย เป็นเปิงเนาะอันอันมึนๆนะ แซ่บ บอกว่าอะไรมันมีความแซ่บคนละอย่าง เป็นเตี้ยงให้ยังไงแซ่บ
เห็ดเผึ่งเห็ดละโงกเนี่ยมันแซ่บ ดอกจูมมันได้ เท่าจะบยาก
เฮ็ดอันนั้นก็แซ่บเนี่ยเนาะซื้ออยู่นำแมคโคร
เห็ดเผึ่งขมเห็ดหวาย
เอามาปิ้ง
เห็ดขมมันนะแซ่บเนาะพี่น้อง
นั่งรุ่มหลวง
สั่งจะกินน้ำบ่แซ่บถ้ากินเห็ดอะนะ แต่มันเป็นอีหยัง
มาแซ่บเลยเนาะ ไม่เค็มเลยเอาไปมา กินถึงอันใบส้มๆนะแซ่บเลย ยังแหนมกว่าอันนึงละให้หมดก็หมดนี่ อ่าเมื่อไหร่ก็หมดเรียง เอาให้หมดก็ได้หมดนี่ ยังกันทุกท่าย ยอมกิน อืม
ยอม
ยี่สิบ อะไรยี่สิบคุณเด้อ ไปหนีนะให้เราไปกิน แซ่บเลยคุณน้องเลย คุณแดง แม่นิ่มเนาะคือเราคือร้านเรา แม่นิ่ม นี่บอก
จัดการให้เด้อหนวด
อืมเหมือนยอดอ่ะ มันมันดำง่ามเมื่อวานเลย มันงอกที่เป็น แตกว่าเป็นหัวบ่งอกเลยมันก็หนวดงอก
อืม
หัวบ่งอกแต่หนวดงอก
จะเอิ้นบักงอกก็มัน
อืม ต่อไปได้เป็น ผมขาวใช่ไหม คือคนเฮาเนาะ
มีบลังงอกกันฝรั่งก็มึง มีบลายอ่ะ
เนี่ยเขาว่าเรื่องจริง มันจะทำ
ถึงจะฟ้องแล้วนะบัดนี้ ตะกี้เห็นแต่กระเจ้าหางอกให้กันติ
อืม
เออลกงอกให้กูแน่
ทำแง่ แง่เข็มได้กี่จมเหมือนผู้เฒ่าอะไรเลย
มันยัง
ทำเนี่ยแง่บ่ได้เนาะแง่ผม อันหน้าใส่คอใส่แม่ใส่คือจมไปเลยเลย เนี่ยที่นี่ก็บ่ได้เนาะ เมื่อว่าเป็นแง่บ่ค่อยได้เลย
ยังไม่เค็ม
อืม ตามมั่ว แล้วยังเจ้ายังทำงานอยู่บ่
ก็ได้ยุคอ่ะ
อืม ว่าตาเจ้ามันดีอยู่ พอเลยเบิ่งไกลๆจะเห็นชัดร่างใกล้มั่วเลยเนาะ มันเป็นกรรมพันธุ์ เป็นน้ำเมียประสาทบ่ค่อยดีแต่ว่าแขวดี แขวนี่พวกต้องจะ เกิดมาเป็นคนนี่บ่เคยว่าแขวแม่งเดียว คือมั่วเข้าปั้นตีกับแตกคือซื้อได้บ่รู้
ใช่
ข่อย ไปเรียนตีกันนั้นมวย ตีก็ถูกเขาหลอกเขาข่าว แขวผมก็ร้อนเด้อ แขวดี รถมอไซค์ลมก็บ่ออก
เอาพูดแล้วไปตีแขวจะหล่อนไปแต่กับมือเขากับมือพังไปแต่มือเจ็บคือกัน
อืม แปลกอยู่แล้วเราพอกับแขวไม่เหลือ ก็ได้แขวแม่ แม่ก่อยจะบอกว่ามือแล้วเสียแขวยังเต็มปากเลยพี่น้อง อืมแม่พ่อ
พอเราเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
เจ็ดสิบสองแล้วไปเจ็ดสิบสาม
เราสบายมีเงินมาพอแล้ว
อืม
อืม
ได้แนวแม่เราดิ
อืมเขาแข็งแรง
แม่เราก็
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบปีประมาณแปดสิบกว่า
อืม ไปจะกินเงินน้ำพอก็จะบอก
อยากเงินจะเศร้ากิน ดิบมา กินอาหารเนี่ยมันถูกหลักอนามัยเนี่ย อืมเผาแล้ว
โอเค เป็นเพื่อผู้เยาว์แล้วมัน ขนาดนั่งใกล้พอลงว่าไฟเฮียมันเก่งกว่าเราจอม หมูในเฟซมันก็แต้งแต้งแต้งหมดมือ อ๋อแล้วเห็นยังไงก็แต้ง แต้ง หมดมือหมูนะมึง
ที่กัน
หมูในกลุ่มเฟซมัน
ทักทายกันนานๆทักทายที
อืม มันแล้วก็มาโทษครับ หลังจาก กินข้าวแล้วเราแล้ว บอกจะรับค่ากันปันผู้ว่าผู้สาว
อืม คนเฒ่าถ้าเว้าคือถือข้อกันมันก็เว้าได้โดนเนี่ย
เอฟซีกับทนเพราะเอฟซี บอกคนละมุน โอ้ยเมืองนึงก็จะไหนอย่างมันอยู่
กับผู้สนิทอันนี้แล้วแต่ว่านำ
อืม มันบอกมันเหมือนว่าขึ้น
บ่สนิทกับบ่ได้เว้าโดนดอก
อืมก็ก็ดีอะมีหมูบอกนั่นเป็นมวนเลย
โทรมาเล่นน้ำให้กำลังใจนะเนาะ
อ่า อืมเรื่องใจ อืม
แล้วบดีปกติเตือนเขาไป
เดี๋ยวผู้ใหญ่
อืม
เป็นเมืองนอก เอ๋อแม่เฮาบ่เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า อืม เค็มมันอยากน้ำมันอยากเค็มจะหน่อย